ครับ สวัสดีครับครับ
ครับ
พวกเรา Thai Balisong Player นะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศท่าต่างๆที่ในการแข่งขันนะครับ ทั้ง 2 ระดับคือ Basic Level และ Intermediate นะครับผม มาเริ่มด้วยท่าของ Basic ท่าแรกนะครับ Full Twirl ครับผม
ครับท่า full twirl นี่ก็จะทำ5ครั้งด้วยกันนะครับเอาเลยนะ
ครับผม คือการขึ้นมาแต่ละครั้งจะนับ1นะฮะ นับ2นับ3นับ4นับ5ขอแค่5ครั้งนะครับผม ต่อไป คือชื่อเต็มคือท่า Charlie Chaplin ครับผม ท่าที่2
ขอ10 วิครับ
ครับ อยู่อย่างนี้ให้ได้10วินะครับ แล้วจากนั้นจะจบยังไงก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไปท่าที่3คือ twirl ครับผม นี่นะครับ เปิด ปิด นับ1ขอ5ครับผม ครับผม ต่อไป reverse grip flip นะครับ
ครับ reverse grip flip ก็ทั้งหมด5ครั้งเหมือนกันนะครับ เปิดปิดนับหนึ่งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครบแล้วน่าจะครบแล้วนะครับ5ครั้งครับ
ต่อไปครับ ollie ครับ
Ollie นะครับ ollie ขอกี่ครั้งนะครับ
5ครั้งเหมือนกันครับ
ollie 5ครั้งนะครับ
เฮ้ยพูดเล่นครับ ollie
ขอ 2ครั้งพอนะครับโอเคครับ
สองครั้งสองครั้ง
ollie 2ครั้งนะครับ
ไม่มีเหรอ ใช่ ออกไปแล้ว
จากนั้นนะครับ เราจะขอให้ผู้แข่งขันนะครับนำท่าทั้ง5ท่านะครับ มากระทำต่อกันนะครับคือรวมกันเป็นท่าเดียวนะครับผมเริ่มจากอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นเริ่มจาก
เอาก็ได้เอาก็ดี
full twirl ก่อนนะครับ จากนั้นจะมา Chaplin ต่อก็ได้นะฮะ
อ๋อฮะ
มาต่อด้วย twirl นะครับ
อ๋อได้ได้ได้
มา reverse grip flip ก็ได้นะครับ และสุดท้ายก็คือ
เราไอ้มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ollie คือไม่จำเป็นนะครับ ollie ทำไงนะครับ
นี่กลับมาที่เดิม
อ๋อผมลืมเองครับผมลืมเอง
เดี๋ยวได้
ollie อีกรอบนึงครับ
ส่วน ollie นะครับก็
ไม่ต้องไปก่อน
ครับเอาทั้งหมดนี้มารวมกันนะครับใครรวมได้ชัดเจนทำได้สวยนะครับทำได้ลื่นไหลก็ได้คะแนนเยอะนะครับ
โอเคครับ
ต่อไปนะครับระดับ intermediate
โอเค
ระดับกลางนะครับเริ่มต้นด้วยท่าแรกคือ eight ball นะครับ eight ball ครับผม
ไปได้แล้ว ผ่านเลย
นะครับ ต่อไปครับ
ครับผมต่อไปคือ thumb index roll ครับผมท่าที่2ขอ5รอบเช่นกัน
ไม่อะ
ต่อไปก็คือ Around the World ครับผม
Around the world นะครับขอกี่รอบครับ Around the world
รอบนี้ครับเหมาะสม
กี่รอบดีครับ
สักสามครับสาม
ร้อยรอบ
สามรอบนะครับ Around the world ก็สามรอบนะครับ
ผิดเอ้ย
เดี๋ยวจะต้องจิกหัวดึงขึ้นมาเฮ้ยปลดล็อกอ่ะ
นี่คือท่า Around the world นะครับขอสามรอบครับ
ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น full spiral แต่ว่าขอให้ทำแนวนอนนะครับหรือแนวระนาบนะครับผม
เจออย่างนั้นพวกเราใจถ้าคุยกันไกลมาก
ห้าเล่มอ่ะ ห้าเล่ม
ข้างละห้าเล่ม
ห้าเล่มเลย ใส่
สุดท้ายคือ Aerial ใครรับผิดชอบครับ
เรียกว่าแม่ง วิสตา แค่จากรถแล้วก็ได้จาก กดกล้องมาหมด เปิดปิดไม่ว่ากันครับแล้วแต่ความถนัด
ครับผมสุดท้ายนะครับ เราขอฟรีสไตล์ครับผมฟรีสไตล์โดยที่มีท่าบังคับ2ท่าคือต้องมี aerial และ eight ball อยู่ด้วยนะครับ ฟรีสไตล์นี้ขอความยาวไม่เกิน 20 วินาทีครับผม ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างการ mix ทั้งสองแบบนะครับคือจะ mix ยังไงก็ได้นะครับขอฟรีสไตล์ประมาณไม่เกิน
กำลังจะดูแป๊บนึงโหลดไม่ขึ้นเน็ตกาก
20 วินะครับผมโดยต้องมี eight ball และ aerial ให้เห็นชัดเจนนะครับ การตัดสินอยู่ที่ความชัดเจนของการออกท่าความลื่นไหลของท่านะครับ
ใช่
สะดุดน้อยสะดุดมากหรือว่าลื่นไหลไปก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ
ได้แล้ว
สำหรับผู้ที่สนใจจะลงแข่งทั้งสองระดับนะครับ
ได้ก็ดี
เมื่อเห็นคลิปนี้แล้ว ให้เวลา 5 วันนะครับ มากไป 3 วันพอนะครับ ให้เวลา 3 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่เราลงคลิปนะครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรไป
3 วันลงชื่อมานะครับว่าคุณอยากลงระดับไหนนะครับ
เดี๋ยวดูได้เดี๋ยวโทรไป
จากนั้นเราจะส่งแบบทดสอบไปให้คุณว่าคุณโกงเราหรือไม่นะครับ
โอเค
ของรางวัล
ของรางวัลนะครับขอบอกว่า
โอเคโอเคเออ
แอดมินเนี่ยอยากลงมากครับแต่ว่าโดนจำกัดไว้นะครับก็คือว่าเขาไม่ให้ลงครับง่ายๆเลยครับ
เขาไม่ให้ลงนี่เขาคือใครครับผม
เขาคือใครนะครับเขาคือใครก็
เขาคือใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาคือใครผมก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเราก็ได้
เขาคือคนนี้ครับเนี่ย
อ๋อคนนี้แหละครับ
คนนี้เลยครับเนี่ย
ตามเลยครับไม่ใช่ครับ
เออคนตกกันทีนี่
ก็คือว่า จะเป็นการเอาเปรียบกันเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าให้พวกเราไปลงเนี่ยคงไม่มีใครมาลงแล้วล่ะครับ
ครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ กรรมการทั้ง8คนคือคนที่บอกชิงร้อยชิงล้านเนี่ยจะไม่มีใครลงนะครับ เราจะเป็นผู้ตัดสินกันทั้งหมดนะครับผม
แฟร์
ครับแฟร์เขาเรียกว่าแฟร์เลย แต่ว่าของรางวัลเนี่ยพูดแล้วว่าเห็นปุ๊บเนี่ยทั้ง8คนเนี่ยอยากจะรีบลงเลยทันทีนะฮะมันคุ้มมากนะครับ
อยากลง
ผมลงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอลงไม่ได้เหรอ
มันยั่วยวนมากเลยครับ
ไม่ได้ครับยังไงไม่ได้ ที่1ที่2นะฮะของแต่ละระดับการแข่งขันนะครับ รางวัล เจ๋งแน่นอนคุ้มค่านะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมการสมัคร ไม่มีค่าในการแข่งนะครับ ลงฟรีแข่งฟรีนะครับ no กาก no เกียร์เท่านั้นพอ
ไม่มีการหักภาษีใดๆด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ อ่ะแล้วพบกันในการแข่ง Thai Balisong Player ครับผมสวัสดีครับ
ครับ